อาจารย์เจนขอนำเสนอ เหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ หยกดำสัญลักษณ์ของความมั่งมี กระตุ้นการเงิน ค้าขายทำธุรกิจสุดปัง พลิกฟื้นวิกฤตทางการเงิน หนุนนำโชคลาภ ปลดหนี้และล้างบางหนี้สิน หยกดำมีพลังพิเศษในการป้องกันภัย จากสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5-6 เซนติเมตร ผ่านพิธีครบทั้ง 5 ธาตุ มาพร้อมเคล็ดลับ ที่จะทำให้คุณนั้นรวยสุดๆ หากคุณพร้อมครอบครองเหรียญหยกดำเรียกทรัพย์ ติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมานะคะบอกเคล็ดลับค่ะ การจัดห้องรับแขก ห้องนั่งเล่น จัดแล้วนะคะจะนำทางคุณสู่เศรษฐี แล้วก็จะช่วยขจัดปัญหาหนี้สิน เราจะจัดห้องนั่งเล่น และห้องรับแขกอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เมื่อพูดถึงนะคะห้องรับแขกค่ะ ถือว่านะคะมีความสำคัญมากค่ะ ในการที่เรานั้นนะคะได้อยู่อาศัยในบ้าน เพราะห้องรับแขกนะคะหรือห้องนั่งเล่น จะเป็นห้องที่คุณนั้นใช้เวลาในการผ่อนคลายค่ะ จะเป็นเหมือนกับจุดที่คุณนั้นนะคะ เว้นระยะจากความเครียดนะคะที่เราเนี่ยไปข้างนอกมา เราจะพักผ่อนนะคะที่ห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นสบายๆก่อน เพื่อที่จะขึ้นไปนะคะอาบน้ำเตรียมตัวนอนหรือไปกินข้าวไปทำงานในห้องอื่นๆ ดังนั้นค่ะ ห้องนี้นะคะถือว่าเป็นห้องที่สำคัญค่ะ ห้องนี้จะต้องนะคะมีบรรยากาศค่ะ ที่ช่วยนะคะให้คุณนั้นคลายความกังวล คลายความกลัวนะคะ แล้วเหมือนกับเป็นห้องที่ซึมซับพลังด้านลบ แล้วก็ทำให้คุณนั้นมีแรงกระตุ้นที่ดีขึ้นค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ หลายๆคนนะคะ ที่อยู่ในบ้าน ถ้าเราอยู่กันหลายคนในบ้านเนี่ย แต่ละคนก็จะอยู่กันคนละมุมนะคะ จะมีมุมส่วนตัวนะคะ โดยเฉพาะค่ะ ผู้สูงอายุนะคะ หรือผู้ใหญ่ในบ้าน หรือวัยรุ่นก็จะมีนะคะ เป็นมุมที่เราเนี่ยอยู่ประจำ เราชอบใช้เวลาอยู่ตรงนั้นเป็นประจำ และถ้ามุมที่คุณอยู่ประจำ เผอิญเป็นห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นแล้วก็ วันนี้อาจารย์จะมาบอกนะคะ วิธีการจัดห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น จัดแล้วนะคะ จะทำให้คุณนั้นมีไอเดียดี มีความคิดสร้างสรรค์ ทำให้คุณนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐี รวมถึงนะคะ มีหนทางในการขจัดหนี้สินค่ะ เราจะมาพูดถึงนะคะ เคล็ดลับ 8 ข้อค่ะ ในการจัดห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกค่ะ ข้อแรกนะคะ การที่จะทำให้ห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกเนี่ย ทำให้นะคะ เรารู้สึกผ่อนคลาย ทำให้เรามีไอเดียที่ดี ทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงที่ดี ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสหรือมีจังหวะในเรื่องของการเงินหรือโชคลาภ ห้องรับแขกของเรานะคะ สิ่งแรกที่ต้องให้ความสำคัญคือ เรานะคะจะต้องไม่ใช้ห้องรับแขกเป็นห้องเดียวกับห้องพระ นั่นหมายความว่าห้องรับแขกห้องนั่งเล่นของเราจะต้องไม่ควรนะคะ วางโต๊ะหมู่บูชา วางไว้เด็ดขาด แต่ถ้าใครบอกเลยว่าเราเนี่ยอยู่ที่คอนโดเราไม่มีพื้นที่ เราก็อาจจะมีนะคะ มุมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เล็กๆนะคะ ที่อยู่ในตู้หรือวางไว้นะคะ ในที่ที่เหมาะสมอาจจะวางไว้นะคะ ได้ไม่เกิน 3 องค์ อันนี้พอจะไหว แต่ถ้ายกมา 5 องค์ 9 องค์ ก็จะทำให้มุมห้องพักผ่อนของเรา ห้องรับแขกของเราเนี่ยไม่มีพลัง แล้วจะทำให้เราเนี่ยจะคิดเงินไม่ออกนะคะ จะมีความรู้สึกหนักอื้อนะคะ นอนก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ จะมีแต่ความเครียดความกังวล ต่อมาข้อที่2ค่ะ ต้องบอกเลยห้องรับแขกนั้นนะคะ จะไม่ควรมีรูปอะไรที่มีความรุนแรงเด็ดขาดนะคะ บางคนเนี่ยห้องรับแขกก็อาจจะเอารูปวิวมาติดนะคะ แต่บางคนเอาโปสเตอร์หนังที่มีการถือปืน มีการถือมีดนะคะ หรือมีรูปอะไรที่บ่งบอกถึงนะคะ อารมณ์รุนแรง ก็จะทำให้นะคะ ไอเดียของเราไม่เกิด เวลาเราจะไปพูดคุยเจรจาใครเรื่องการเงินก็จะมีในเรื่องของการติดขัดนั่นเอง ต่อมาข้อที่3ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ ประตูทางเข้าที่จะถึงโซฟาห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกเนี่ย ควรที่จะห่างจากประตูประมาณ1เมตรขึ้นไปนะคะ บางคนเลื่อนประตูมาเนี่ย เอื้อมมือไปก็ถึงตัวเราอย่างเงี้ยไม่ได้ เพราะนั่นหมายถึงว่านะคะ คนทุกคนจะมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินกับเรา ก็จะเข้าถึงตัวเราได้ง่าย ดังนั้นเราควรที่จะนั่งมุมในห้องรับแขกที่เป็นมุมนะคะ ที่เรารู้สึกปลอดภัยค่ะ หลังนะคะของเก้าอี้รับแขกควรติดผนังค่ะ ไม่ควรนะคะ ที่จะให้ใครเดินผ่านหลังเรา ในขณะที่เราอยู่ในห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกได้ เพราะนั่นหมายถึงนะคะ จะทำให้เงินในกระเป๋าเราเนี่ยถูกชักออกไปได้ง่ายๆค่ะ และข้อที่4นะคะโต๊ะกลางค่ะที่เรานะคะใช้ไว้ตั้งของนะคะระหว่างโซฟาก็คือโต๊ะกลางโซฟาเนี่ยแหละห้ามแตกห้ามหักห้ามร้าวเด็ดขาดเพราะถ้าแตกหักร้าวมันจะทำให้คนในบ้านนะคะมีปัญหาในเรื่องของการเงินหรือการเงินของคุณเนี่ยจะเจรจาอะไรก็ไม่ลงตัวนั่นเองค่ะ และข้อที่5นะคะถังขยะในห้องนั่งเล่นห้องรับแขกควรจะเป็นถังขยะที่มีฝาปิดหรือนะคะเป็นถังขยะที่มีฝาแกว่งเพื่อที่จะให้ขยะเนี่ยปิดไว้อยู่ตลอดเวลาไม่ควรที่จะเป็นตะกร้าใส่ถุงพลาสติกโล่งเด็ดขาดเพราะนั่นจะทำให้การเงินของคุณนั้นนะคะสเปะสปะคุณจะไม่มีโอกาสนะคะมีเงินเก็บและตัดทางสู่ความเป็นเศรษฐีค่ะ และสำหรับเคล็ดลับข้อที่6นะคะให้ห้องรับแขกห้องนั่งเล่นของคุณหลีกเลี่ยงนะคะสีดำไม่ว่าจะเป็นสีโซฟาค่ะที่ดำสนิทหรือแม้กระทั่งหมอนอิงสีดำนะคะไม่ควรที่จะวางไว้ในห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นเด็ดขาดค่ะแต่ถ้านะคะโซฟาของคุณเนี่ยเป็นพื้นสีดำและมีนะคะขีบสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนหรือสีอื่นเนี่ยมาทำให้สดใส ก็สามารถที่จะนะคะเอามาตกแต่งห้องรับแขกได้ค่ะเพราะว่านะคะถ้าเป็นสีดำสนิทก็จะบอกเลยนะคะจะตัดในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ทำให้คนนะคะที่อยู่ในห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่นนั้นไม่ได้พักผ่อนและไม่ได้ผ่อนคลายในจิตใจอย่างดีจนทำให้อาจจะเกิดปัญหานะคะหรืออาจจะเกิดความลังเลในการตัดสินใจเรื่องการเงินได้ค่ะ ต่อมานะคะข้อที่7นะคะไม่ควรตั้งน้ำพุไม่ควรตั้งหินหมุนในห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกได้หลากหลายคนเวลาเราไปคลินิกเสริมความงามนะคะเราไปนั่งรอในห้องรับรองเขาเนี่ยเราจะเห็นเขาวางน้ำพุวางหินหมุนเราไม่ต้องวางแบบนั้นเพราะว่านะคะต้องบอกเลยอันนั้นเนี่ยเขานะคะเป็นสถานที่ที่มีคนหมุนเวียนถูกไหมแต่ถ้าเราต้องการความสงบการวางน้ำพุหรือการวางหินหมุนมันหมายถึงนะคะจะทำให้ห้องเนี้ยจะคุยแต่เรื่องเงินหรือมีเงินเนี่ยออกไปจากตัวเรามากยิ่งขึ้นถ้าใครที่มีห้องรับแขกที่มีน้ำพุหรือหินหมุนลองสังเกตดูสิถ้าคุณมานั่งดูไลฟ์สดเนี่ยในห้องเนี้ยคุณจะ CF ตลอดหรือนะคะถ้ามีใครมาขอยืมเงินคุณแล้วคุณนั่งในห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกที่มีน้ำพุหรือหินหมุนคุณจะเสียเงินตลอดนะคะลองสังเกตดูนะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะ ไม่ควรวางของแหลมของมีคมในห้องรับแขกหรือห้องนั่งเล่น แต่ในกรณีที่เราอยากมีกรรไกรเราควรที่จะหากล่องนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย มีกรรไกรตัดเล็บมีมีดเล็กๆไว้ในปอกผลไม้ เราก็ควรที่จะหาด้ามนะคะ ที่เสียบมีดวางไว้ให้เรียบร้อย หรือหากล่องใส่ให้เรียบร้อย เพราะนั่นนะคะจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยเรื่องการเงินและจะขวางทางในเรื่องของการเป็นเศรษฐีของเราได้ค่ะ ลองจัดกันดูนะคะ ง่ายๆ 8 ข้อ อาจารย์เชื่อเหลือเกินค่ะว่าเราปรับแล้วเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกสบายใจ เพราะว่านะคะเมื่อใดก็ตามที่เราสบายใจ เราก็จะมีไอเดียที่ดีที่จะนะคะไปบริหารจัดการนะคะในสิ่งที่เราอยากจะทำรวมถึงนะคะเราก็จะมีอำนาจต่อรอง และมีจังหวะในเรื่องของการเงินที่ดีกว่าคนอื่นเขา ต้นทุนชีวิตต้นทุนดวงชะตาของคนไม่เท่ากันค่ะ แต่เราสามารถที่จะปรับนะคะ สภาพแวดล้อมรอบตัวเรา ให้สู้ให้แข่งขันกับคนได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าเคล็ดลับนี้ทุกท่านนั้นจะนำไปใช้ และจะเป็นประโยชน์ และนะคะจะช่วยให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะคะ ลองนำไปใช้กันดูนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ อาจารย์เจนขอนำเสนอกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชค ประจำปี 2565 กระเป๋าสตางค์ที่อาจารย์เจนสั่งทำพิเศษด้วยลวดลายที่เป็นรูปเหลี่ยมประกายเพชร ที่จะเปล่งประกายค่ะ ดูดซับรับโชคให้กับคุณ สีของกระเป๋าสตางค์นั้นนะคะ อาจารย์เจนจะจัดให้ตามวันเดือนปีเกิดของเจ้าของที่ใช้ค่ะ เพื่อให้สีเหล่านั้นดึงดูดพลังทางการเงิน ดูดซับ ดูดโชค ขจัดปัญหาหนี้สินให้กับคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ กระเป๋าสตางค์ของอาจารย์เจนจะมาพร้อมกับสหัสธาตุยันทรงพลังที่รวมพลังธาตุทั้ง 7 แห่งจักรวาล เพื่อปรับสมดุลทางการเงิน พร้อมด้วยเงินขวัญถุงที่เหมาะสมกับคุณ ขนาดของกระเป๋าสตางค์เป็นขนาด 13 เซนติเมตรคูณ 9 เซนติเมตร ซึ่งกระเป๋าสตางค์ดูดซับรับโชคนั้น ราคาเพียง 199 บาท ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอค่ะ